Let's ruin their day.
ปั๊ม ใช่ปั๊มลุงสติ ฉันจะรอเธออยู่ที่หลังประตูเรียกชื่อผิด อ๋อ เดี๋ยวขึ้นไปอ่านก่อนแล้วชื่ออะไรน่ะ น้องปั๊มไม่ใช่เหรอ ปั๊ม น้องปั๊ม ไม่ใช่จำ เอาว่า
ปั๊ม
เย่ลุงสติ
เซลล์
ลุงโลกอยู่แนนเมื่อกี้มือสั่นใช่ ไม่มีใครโลกกันเหรอ เขาก็โลกกันหมดแหละทุกคน
ไม่มีใครโลก
เอ้ย อันติโดน อ้าวไม่ ช็อตเท่แตกพี่แปะช็อตยิงเก็บหมดด้วยนะพี่แนน <laughs> ไม่ดิ อย่าไปแปะดิ เขาก็รู้ว่าเราเก่งแค่ตาเดียวดิ อย่าไปแปะดิ ไม่นะ เอ ระวังเอนะ
กินนอนคืนเนี่ย กินนอนคืนเก็บไว้
โอ้โห
อ๋อ คุณเจมส์บัง
ลากของผมทำไม
เข้าคุณเจมส์ทุกนัดบอกเลย เมื่อกี้
ใส่อยู่คนเดียว
Spike planted.
เข้าคุณเจมส์ทุกนัดเลยเมื่อกี้ ช็อตเท่แต่
Last player standing.
ถ้าร่างแบบนั้นมันยิงไม่ได้ครับ ต้องรอหมดร่างกดออกมาก่อน อ๋อ ก็คือต้องถอยออกมาก่อนใช่ปะ อ๋อ